สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านอัตบารานะคะ นี่คือน้องอัตบาราค่ะ อัตบาราเนี่ยถือว่าเป็นน้องหมาตัวหนึ่งที่โชคดีมากๆเลยนะคะทำไมถึงเรียกว่าเป็นน้องหมาที่โชคดี เดี๋ยวคุณรตีเล่าประวัติและเรื่องราวเขาให้ฟังค่ะ อัตบารานะคะ ตอนนี้เขามีอายุประมาณ 8 ปีค่ะเขาเกิดที่โครงการสร้างเขื่อนที่ประเทศซูดานนะคะ ภายในแคมป์ของคนงานจีน ที่เขามีสุนัขไว้หลายตัวนะคะ หลังจากที่อัตบาราคลอดซอฟตากับแฟรงค์นี่ค่ะ เขาก็ไปขอลูกหมาตัวนี้มา เพราะว่าอยากได้หมามาเลี้ยง หรืออยากมีเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ พอได้น้องหมาตัวนี้มาพวกเราก็คิดพากันจะตั้งชื่อให้เขานะคะ ว่าจะเรียกเขาว่ายังไงดี ก็เลยสุดท้ายก็เลยตกลงกันว่าเราตั้งชื่อเขาตามชื่อเขื่อนที่พวกเราไปสร้างอะไรนะคะที่เราไปอยู่ในโครงการนี้ ก็เลยได้ตั้งชื่อเขาว่าอัตบาราค่ะ และอัตบาราก็เติบโตขึ้นมาที่ไซต์งานนั่นแหละค่ะ ที่โครงการสร้างเขื่อนนะคะ ภายใต้การเลี้ยงดูอย่างดีด้วยความรักความเอ็นดูจากแฟรงค์และซอฟตาหรือในบางครั้งจากเพื่อนร่วมงานนะคะ เวลาที่แฟรงค์กับซอฟตาเข้าไปพักร้อนที่เขาไม่อยู่ที่ไซต์งานนะคะทำไมถึงบอกว่าอัตบาราเป็นน้องหมาที่โชคดีมากๆนะคะสองประเด็นค่ะ คืออันที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆหรือญาติพี่น้องของอัตบารานะคะที่เกิดภายในแคมป์คนงานจีนที่ไซต์งานนะคะ ในที่สุดน้องหมาเหล่านั้นก็หายสาบสูญโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ แต่อัตบาราถูกนำออกมาโดยแฟรงก์กับซอฟตานะคะ และเขาก็ยังมีชีวิตยืนยาวอยู่จนเท่าทุกวันนี้ค่ะ ความโชคดีอีกประเด็นที่สองนะคะของอัตบาราก็คือ เมื่อโครงการสร้างเขื่อนได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ พวกเราทั้งหมดก็กลับมาที่ประเทศเยอรมนี แล้วก็อัตบาราก็ถูกนำตัวกลับมาที่ประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ โดยแฟรงก์กับซอฟตาทำเรื่องหรือทำเอกสารต่างๆ เพื่อนำน้องหมาตัวนี้คืออัตบารามาที่ประเทศเยอรมนีด้วยค่ะ การที่เราจะนำสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งนะคะ เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องทำเอกสารหลาย ๆ อย่างหลายขั้นตอนและค่าใช้จ่ายก็เยอะพอสมควร แต่ว่าแฟรงก์กับซอฟตาเขาก็ยินดีที่จะนำอัตบารากลับมาด้วย เพราะว่าด้วยความรักความผูกพันที่มีให้ซึ่งกันและกันค่ะ และตอนนี้อัทบาร่าเขาก็ได้อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ อยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่แสนจะอบอุ่น อบอวลด้วยความรักนะคะ จากแฟรงค์และซอฟตา และอัทบาร่าเขาก็รู้เรื่องรู้ภาษานะคะ โดยเฉพาะภาษาเยอรมันค่ะ เขาเข้าใจเป็นอย่างดีในคำสั่งต่างๆ หรือการพูดคุยการบอกให้เขาทำนั่นทำนี่นะคะ เขาเข้าใจมากพอสมควรเลยค่ะ และการมีสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขนะคะ ที่ประเทศเยอรมนี เราต้องดูแลหลายๆอย่างนะคะ เรื่องวัคซีน เรื่องยา แล้วก็ต้องพาน้องหมาออกไปเดินเล่นไปออกกำลังกายอยู่ทุกวี่ทุกวันนะคะ นี่คือชีวิตของน้องหมาที่โชคดีค่ะ Atbara นะคะ